สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะ มาดูกันเลยเนาะ พลังงานมันใช้เป็นสำรับกู๊ดคามานะคะ ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานของตัวคุณก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะ พลังงานที่ขึ้นมาใบแรกนะคะ 9 เหรียญค่ะ The Hanged Woman นะคะ Temperance ค่ะ The Star Four of Cups สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะ ต้องบอกว่าค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความ independent พึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ ลักษณะเนาะ ตอนนี้เหมือนกำลังเบรกกำลังพักกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ เป็นพลังงานการหยุดนิ่งการเบรกเพื่อ คิดนะเพื่อตัดสินใจในเวที่จะเกิดขึ้นเนาะ สถานการณ์ตรงนี้มันเหมือนมีการชะลอกับอะไรบางอย่างลงไป แล้วก็ มันกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในชีวิตคุณนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้น ในทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตมีการยกระดับคุณภาพชีวิตมากขึ้นนะคะ บางคนโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่อาศัย ก็เป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ แล้วก็มองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหลังจากที่มันมีการเบรกการพักการชะลอกับอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ช่วงนี้คุณรักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองนะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง คือทุกอย่างมันจะอยู่บนเบสบนพื้นฐานของพลังงานความสุข ที่ชาวธาตุไฟมองไว้ก่อนว่าอันนี้คือสิ่งที่ใช่ อันนี้คือพลังงานที่คุณสามารถรับได้ก็ขาดอีกหนึ่งเหรียญที่จะเข้ามา เติมเต็มพลังงานของคุณนะคะให้เป็น10เหรียญอันนี้9เหรียญแล้วนะจ๊ะ ใบนี้เลย มาต่อกันด้วยพลังงาน The Star นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครทำงานในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์นะคะทำงานออนไลน์ต่างๆ หรือว่าทำงานที่ อาจจะต้องพบปะเจอผู้คนรู้สึกว่ามีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความ popular มากขึ้นเนาะ หลายคนอาจจะจับตามองดูคุณอยู่ในเวลานี้ก็ได้นะคะ มันมองว่าถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันมีพลังงานของ passion ที่ขึ้นมาอยู่ในเวลานี้มีพลังงานของ เป้าหมายทิศทางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ มันมีทิศทางของ การที่เราจะมี inspiration มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ช่วงนี้มันว่าคุณ shining แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นตัวตนของตัวเองแบบที่เรามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดขึ้นด้วยนะ มันมี ตัวเลือกหรือทางเลือกอะไรบางอย่างที่เข้ามาหาชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความเบื่อหน่ายเพิกเฉยกับ บางช้อยบางตัวเลือกบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดมันดูเซ็งๆนะคะสี่ถ้วยเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสเรา ไม่ได้ไปให้ความสำคัญอะไรมากมายเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานนะคะต่อจากนี้เนาะสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ ไปดูกัน ขอเปิดพลังงานเพิ่มเติมนะคะ นี่นะกูทำมานะคะ มีพลังงาน Six of Swords Seven of Coins นะคะ7เหรียญค่ะ Seven of Cups นะคะ7ถ้วยอ๋อ7 7เลยนะ Seven of Swords 7ดาบยังไงขออีกหนึ่งใบนะคะ และ The Hermit นะคะขึ้นมานี้นะจ๊ะ เหมือนว่าพลังงานที่ขึ้นมาในเวลานี้มันเป็นใน แง่มุมของ การไปต่อการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะมีพลังงานที่เป็น Six of Swords สเต็ปของการเดินหน้าการ move on จากปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีเรื่องของการ learning การเรียนรู้กับ เวกับสถานการณ์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าถ้าจะก้าวไปถ้าจะแบบ มุ่งไปในแนวทางข้างหน้าเนาะแต่ว่ามันจะมีกระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้น learning เกิดขึ้นค่ะ เราก็ให้อยู่ในทิศทางของโอกาสทางความรักโอกาสทางความรู้สึก นะคะที่ขึ้นมาบางคนอาจจะมีช้อยตัวเลือกนะคะที่คุณจะได้พิจารณาแล้วก็ได้ตัดสินใจในช่วงเวลาต่อจากนี้นะสำหรับชาวธาตุไฟหลายๆท่านนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังเนาะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีพลังงานของการที่เราเองก็อาจจะยังไม่ได้วางใจหรือว่าเทใจให้แบบ 100% นะคะพลังงานขึ้น7ดาบ มันเหมือนคนที่ อาจจะเคยถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังหรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้วางใจได้เต็มที่ขนาดนั้นน่ะสำหรับสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะสำหรับชาวธาตุไฟคุณจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ทำความเข้าใจความต้องการของตัวเอง The Hermit เหมือนคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เข้าใจเป้าหมายเข้าใจทิศทางพลังงานตัวตนของตัวเองว่าต้องการอะไร partner คนรักหรือว่าช่วงเวลาที่คุณอยากจะมีเวลาให้ตัวเองหรือว่าอยากจะมีเวลาให้ partner นะคะ เพราะว่ามันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้เนาะแล้วคุณเองก็น่าจะได้ตัดสินใจกับการเลือก choice ตัวเลือกต่างๆที่เข้ามา บอกเลยว่ามีมากกว่าหนึ่งเนาะแล้วก็ พลังงานหกดาบเป็นการที่จะ move on จากปัญหาอะไรบางอย่างเดินไปข้างหน้านะคะหรือเคลียร์ ปัญหาบางอย่างเป็นการที่เราจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลังแล้วนะ เราว่ามันถึงเวลาที่เราจะได้ปล่อยวางกับบางสถานการณ์ด้วยนะคะได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เนาะแล้วก็บทเรียนหรืออะไรที่ผ่านมามันเป็นการ learning เป็นการเรียนรู้ของชาวธาตุไฟน่ะ เรามาดูซิว่าแนวโน้มนะคะในความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอต่อจากนี้เนาะจะเป็นยังไงนะ มงจะขอใช้เป็นสำรับ The Guardian นะคะ อันนี้นะ The Strength ค่ะ ห้าไม้เท้า แปดถ้วย คิงถือเหรียญนะคะราชาถือเหรียญจ้า แล้วก็ Queen of Fire นะคะราชินีถือไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมานะคะเป็นในรูปแบบของความรักที่เราเองก็จะต้องใส่ความพยายามเข้าไปคอย manage จัดการสถานการณ์ตรงนี้นะคะซึ่งจริงๆถามว่าจัดการได้ไหมเอาอยู่ไหมกับความสัมพันธ์ตรงนี้มองว่าเอาอยู่แต่มันอาจจะมีความเหนื่อย อาจจะมีความยากนะคะ อีโก้มาเต็มเนาะ คือว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ตรงนี้เราต้องปรับลดหรือว่าปรับจูนในเรื่องของความคิดความ เข้าใจ อาจจะมีมุมมองมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะต้องจูนปรับ ความคอนฟ lict เกิดขึ้นถ้าเรายังเป็นตัวของตัวเองแบบ 100% แบบนี้ค่ะหรือว่ามันไม่ได้มีการปรับลด ความที่จะพยายามทำความเข้าใจกันมันอาจจะเป็นปัญหาให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะ ทีนี้มันเหมือนกับช่วงเวลานี้อาจจะต้องละทิ้งปัญหาบางอย่างไว้ข้างหลังจริงๆคือมองหาสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะพลังงานแปดถ้วยเหมือนแบบบางคนอาจจะเป็นการเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มัน toxic มันไม่ work มันไม่โอเคเนาะพลังงานที่ขึ้นมา ผมว่ามันเป็นความมั่นคงมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ให้พลังงานทิศทางของการเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของความมั่นใจการมี passion กับตัวเองนะคะ มันมีจุดที่เป็นความแข็งแรงแข็งแกร่งของตัวคุณที่จะปรากฏขึ้นด้วย แล้วมันมองว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ต่อจากเนี้ยมันมาพร้อมกับ passion การค่อยๆแสดงออกถึงความจริงใจที่มีนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของ ความที่เราจะใช้ศักยภาพดึงศักยภาพของตัวเองในการที่จะฟันฝ่าแล้วก็พาความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าได้ คิดว่ามีแนวโน้มที่จะได้เจอความสัมพันธ์ที่เราจะเดินหน้าไปต่อและมี passion นะคะ เราไปดูกันหน่อยว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มาดูสิ พลังงานขึ้นมามี3ถ้วยนะคะ3ถ้วย 9ไม้เท้าค่ะ Nine of Fire Six of Earth นะคะ 6เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นพลังงาน4ถ้วยขึ้นมา ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าคำแนะนำจากไพ่นะคะอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเวลานี้ค่ะมันคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ เราจะต้อง celebrate นะคะ มีพลังงานบวก มีพลังงานในการที่อาจจะไปมี connection นะคะ ออกไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะ ไปมีสังคมหรือว่าออกงานอีเวนต์ทำ activity อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้น ก็ อาจจะทำให้คุณได้เจอใครบางคนในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นพลังงานในการที่ดูแนวโน้มแล้วอาจจะไปต่อได้เนาะ ในความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ อยากให้ชาวธาตุไฟดูแลตัวเอง เตรียมความพร้อม prepare นะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเราก็ต้องคอยดูแนวโน้มของสถานการณ์ในการที่จะตัดสินใจหรือเดินหน้าในแต่ละ step เนี่ยว่าเราจะไปในทิศทางไหนเนาะไพ่ออกมาบอกแบบนี้นะคะ เรื่องของการส่องการประเมิน เรื่องของการ sharing แล้วเราก็ดูในเรื่องของความสัมพันธ์การให้การรับนะคะ มันมีความเท่าเทียมกันไหมหรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมีความแฟร์สำหรับคุณหรือเปล่านะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการให้การรับในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมนะคะ ลักษณะพลังงานตรงนี้มีสี่ถ้วยขึ้นมา อะไรที่โฟกัสก็ต้องโฟกัสเนาะ อะไรที่ไม่ต้องโฟกัสก็เพิกเฉยได้ แบบไม่ต้องไปโฟกัสทุกอย่างค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มัน flow ได้ง่ายขึ้นเนาะ แบบถ้าไปใส่ใจรายละเอียดทุกจุดมันก็น่าจะมีความเครียดนะคะ เรามาดูลัคนาราศีกัน จะมีลัคนาราศีอะไรบ้าง ชาวสิงห์นะคะ เมื่อกี้สิงห์สามอะกันนะจ๊ะ อ่ะ เห็นไหมเอ่ยกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เขาจะเข้ามาเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่า รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้เจอกับพลังงานที่ดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การเงินการงานด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ